สวิตกะสวิจารา ธัมมา อวิตักกะวิจาระมัตตา ธัมมา อวิตักกาวิจารา ธัมมา ธรรมที่มีวิตกคือความตรึกและมีวิจารคือความตรองก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกมีแต่วิจารก็มีธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกและวิจารก็มี สวิตกะสวิจารา ธัมมา อวิตกะวิจาระมัตตา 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 ธัมมา อวิตักกาวิจารา ธัมมา ธรรมที่มีวิตกคือความตรึกและมีวิจารคือความตรองก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกมีแต่วิจารก็มีธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกและวิจารก็มี สวิตกะสวิจารา ธัมมา อวิตกะวิจาระมัตตา